เอาเราแต่ครับผมทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมคาสมินอยู่ในเกม RoV นะครับผมวันนี้ ไลฟ์เช้าหน่อย <laughs> เช้ามากจะเที่ยงอะไรเยอะ ก็คือจะมาลองตัวใหม่กันนะครับผม เห็นว่าเขาแจกฟรีนะฮะตัวนี้ ผมยังไม่รู้มันจะเล่นยังไงฮะแต่ว่าก็ถือว่าเขาแจกฟรีแหละ ก็เล่นๆไปนะครับนะ สวย ก็รับของมาก่อน แล้วก็โหลดข้อมูลโมเดล skin อะไรพวกนี้นะครับผม โอ้โหเยอะแยะเลย มันต้องโหลดตัวอัปเดตใหม่มันก็ต้องโหลดอยู่แล้วนะ รอให้มันโหลดเสร็จแล้วกัน เนี่ยแป๊บเดียว หกกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะรอไป แล้วก็ใช้เวลานี้คุยกันนะครับผม อืม โอเคตอนนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างเอ้ย เอเลี่ยน เอเดเอเดคิกะ เดี๋ยว มีอุลตร้าแมนด้วย login นี่ไงคัมภีร์ยอดมนุษย์เอาไปสุ่มได้ อุ้ยสุ่มได้วันละครั้งเลยเหรอ เฮ้ยเจ๋ง ฮีโร่สี่ปี โลเลียนอะ ไอ้เหี้ยชื่อแม่งโคตรโคตรเหมือนลอเรียวเลยสัส เฮ้ย เฮ้ย พาไปกินข้าวแป๊บโอเคงั้นผมไปลองก่อนเลยผมจะไปลองก่อนนะฮะ อ่าผมจะไปลองก่อนเลย ไม่เกินชั่วโมงมั้งผมก็จะ stream ไปงี้แหละ ไปลองก่อนไงผมต้องลองก่อน เดี๋ยวจะลองรอไปเลย แลก item ฟรี แลกอะไรได้อะ โลหนึ่งร้อยเหรอ กิจกรรมค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคเราได้ฮีโร่ใหม่ แล้วก็ฮีโร่ฟรีตรงนี้ใช่ไหมนี่ไง ก็มี skin ฟรีของนี่ นะครับผม เราน่าจะได้แหละเอากินสะสมสิบวัน ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องสอนก็ได้ผมจะไปลองเองเลย ผมไม่ได้โง่ขนาดที่เอาไปลองในอันนี้หรอกผมจะลองในสามสาม หนึ่งหนึ่งเหรอโอเค สร้างห้องหนึ่งหนึ่งก็ได้ไหม เขาดักรอในเกมแล้วเอา เชิญมา ถ้าจะได้ก็เชิญมา อืม อหย่างวะเนี่ย ถ่ายนี่ก่อน ดันไม่เชิญมาซะงั้น อ่ะนี่ เชิญดิ เอามาดิ เฮ้ย เออ กดมาตัวใหม่นะฮะเล่นตัวใหม่กันนะครับผมงานนี้ ต้องดวลตัวใหม่กันละ เพิ่งได้มาตะกี้กูต้องใช้ซะละ skill นี้ผมยังไม่รู้ว่าควรจะเอาอะไรไปแต่ว่า flicker ตามเขาแนะนำนี่แหละ ส่วนเซต rune ก็เอา rune เอา rune อะไรไปดีเอา rune หน้าเก้านะครับผมพลังเวทเยอะสุด คือ เซตเวทเนี่ยผมน่าจะออกเป็นเวทแบบแรงๆมาเลย นะ ค่อนข้างแหลกเลยเนี่ย โอ้ดูจากโล่แล้วนะฮะผมแพ้ ผมเข้าฮิวมาด้วยผมเล่นไม่เป็นเลยเขาแนะนำให้อัพ skill หนึ่งก่อนนะผม คือวิธีการเล่นเนี่ยเขาบอกผมหมดแล้ว โอเค อืม ฉะนั้นจะมาลองตัวใหม่กันนะฮะ อ่าฮะ เอาแบบรองเท้าก่อนเลย แม่งกูนึกว่าดาซี่เห็นตัวแรกเออ นี่คือ ulti จะลิงก์กับ skill หนึ่งครับผม ulti ลงไป skill หนึ่งกด skill สอง combo มันจะระเบิดทันทีไหมหรือว่าเป็นการวางกับดักก่อน เพราะมันเคลื่อนได้ เอาดิเอาดิ อ๋อมันดึงกลับครั้งที่สามคือดึงกลับโอเค ครั้งแรกคือวางไปก่อน ครั้งสองคือเปลี่ยนที่ได้ ครั้งสามคือดึงกลับอ่าเราทำ damage แบบนี้ได้โอเค เอาดิเอาดิ เอาดิ คนที่เคยเล่นมาแล้วรอบนึงกับคนที่ไม่เคยเล่นนะฮะ ดูออกว่าใครชนะไหม <laughs> ผมไม่ตามผมไม่ตาม มันอันตรายครับผมเราไม่เข้าไป ความจริงตะกี้เราสามารถเปิด skill สองไล่ตามนะแต่ว่าเราไม่ตามนะครับผม มันรู้สึกอันตรายเกินไปนะ เอ้าเอาอย่างเงี้ยคนเล่นไม่เป็นครับ <laughs> ถึงตอนนี้ผมจะไม่เข้าบวกหน่อยนะอาจจะแบบรู้สึกขัดสไตล์ตัวเองก็ได้ใครจะไปรู้ เฮ้ เฮ้ เฮ้ยเชี่ยมันเปิด ulti อืมถ้าไปอ๋อถ้าไปเปิด ulti ถ้าเปิด ulti แล้วไม่มี skill หนึ่งคือมัน อะไรวะเนี่ย งงเลยตอนเนี้ย skill มันค่อนข้างที่ทำให้ผมงงนะเนี่ย อืม ผมทำ skill ได้ไม่ค่อนข้างไม่ combo ไม่ค่อยดีนะ อย่างมากก็แค่ทำสคริปต์ ขออีกสองวิได้ไหมจะได้เปิด ulti ใส่ ไล่ฆ่ายันป้อมอะครับ บอกเลยตัวนี้มันสุดจริง เรามีวิธีหนีออกจากตรงนี้ด้วยนะ แค่รอ skill สองสักหน่อย อ่า เปิดไปแล้วก็ปิ้ว <laughs> สวยลงมาได้แบบไม่โดน damage นะฮะ เป็นไง ทั้งทั้งที่เล่นไม่เป็นนะครับ โอ้โห เล่นด้วย โอเค อันนี้คือกำลังลองตัวใหม่กันอยู่ฮะ อ่า ก็คือช่วงนี้กำลังลองกันอยู่ ตัวนี้ยิ่งใช้ skill ได้บ่อยยิ่งได้เปรียบนะ เดี๋ยวหลังเกมค่อยออกอันนี้แล้วกัน อโพคาลิป ยกไม่ขึ้นนะผม ไม่มี skill ก็อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเข้าสู้ อย่าฟ้าว อย่ารีบ เออ คือ skill แม่งโคตรเท่นะบางที skill สองถ้าเรากดไปโดยที่ไม่มี skill หนึ่งมันจะเป็นยังไงวะ ผมไม่มี ulti ฮะตอนนี้ เออ เจ็บเจ็บเจ็บ เอาดิ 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 มาดิ เอาดิ เอาดิ <laughs> เออคุณลีน่าแตกผมสองครั้งแล้วว่า ผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ย จริงไม่เคยเล่นเลย โอเค ก็พอเข้าใจ skill คร่าวๆ ครับผม ก็คือ ulti เนี่ย สามารถทำให้เขาลอยได้นะฮะ จากใช้ skill หนึ่ง คือสมมุติถ้าเราไม่เปิด skill หนึ่งไปอ่ะ เราก็มันก็จะระเบิดกับตัวเองนะครับผม มันอยู่กับเราอ่ะ สมมติเราเปิด ulti มาแบบเนี้ย อ่ะ แล้วเราดึงกลับมาแบบเนี้ย มันจะอยู่กับตัวเราใช่ไหม แล้วคนที่โดน ulti เนี่ย มันจะลอยเว้ย คือเข้าใจไหม ไอ้เหี้ยมันวางดักกู เอาดิ เอาดิ มาดิ <laughs> โอ้โห เลิงสู้เราไม่ได้นะ เงินเรานำกว่า โอ้โห เงินเรานำเยอะเลยอะ เนี่ย ต่อให้มันกลับบ้านด้วยเอา ตีป้อมแรกให้แตกก่อนดีกว่า น่ารำคาญมากป้อมนี้ คือจะเข้าบวกเนี่ยเข้าได้ไม่สุดนะ เพราะป้อมป้อมเดียวเนี่ย แตกเรียบร้อย Onslaught อืม ค่อนข้างสวยเลยเนี่ย ตัวเนี้ย very good เลยอะ ค่อนข้างชอบแบบเป็นเมจที่ดีนะผม ออกตัดเลือดมาไม่ได้ ไม่ไม่ออกดีกว่า รอเป็นอโพคาลิปแทนดีกว่านะ น่าจะมีประโยชน์กว่าเยอะเลย จะได้ลด cooldown ค่อนข้างที่จะดีด้วย เอ้า ยอมแพ้เฉย พอดีแม่เขาจะพาไปกินข้าวด้วย เออ แต่คนที่ว่าเขาแพ้เราก็ยังไม่ไม่จบอยู่ดี เราเราตายศูนย์นะเว้ยบอกเลย โคตรดีตัวนี้โคตรดี อ่าครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเอาลงไปลงแรงดู เริ่มรู้รู้ combo สักหน่อยละ รู้สึกว่ามันน่าจะเคลียร์ creep ได้เร็วนะ เพราะมัน skill มันแบบอู้ปรึบปรับปรึบปรับมากอะ อ่ะเชี่ยกูรู้เลยมันจะเป็นยังไง นี่ไง ไอสัตว์อีกแล้ว แม่งอีกแล้ว ไอเหี้ยบั๊กแบบนี้อีกเลย โอ้โห เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็แค่มาลองตัวใหม่นะครับผม stream นี้ก็ไม่ต้องยาวก็ได้อะแล้วเจอกันใหม่วันหน้าครับผม บ๊ายบาย